ก็มาเจอนะครับผมเจอนักข่าวที่อยู่กับวงการมวยมานานก็คือกิติ๊กตระกูลมวยนะครับผม
ครับผม
ก็เป็นคนน่ารักนะครับอัธยาศัยสุดยอดมากนะครับ เวลาผมเจอเซียนมวยชื่อดังครับผมสวัสดีครับพี่หนึ่ง นี่ก็คือหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ ชอบอัดฉีดสูงสุดเท่าไหร่ครับพี่หนึ่งครับเคยอัดฉีดนักมวยสูงสุด สวัสดีครับเฮียนี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่เฮียตีสุดยอดครับทีเด็ดเก้าเก้าผมก็ยังไม่ไปเลย วงการมวยถ้าไม่มีคนนี้นะครับ สร้างสีสันกับ สวัสดีครับผมนี่เจอไม่ได้รู้ว่ากี่ปีก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่หลองครับ โอ้ยสาธุครับพี่
โอ้เจอตั้งแต่สมัยวิกหลังกสีนะครับนี่ก็นักข่าวที่
เวที
เวทีมวยนะครับ นี่เวทีมวยรังสิตมันมันมันนี่มันมัน โอ้ลูกนายขนมต้มไหมเนาะ มันบ่ สุดยอดนี่ครับ เวทีมวยรังสิตนะครับ มากับเซียนแว่นนะครับ
อะไรสด
มาเจออาจารย์ไทยแลนด์ครับนี่ครับ
สร้างไว้
ครับผมนี่ครับ ฉายาของเขาก็ไฟพิฆาตนะครับ หลังจากที่ลูกชายชนะก็จะแอคอาร์ตสักหน่อย
โอ้ย
เวลามีนักมวยก็ จะรักลูกไม่เท่ากัน เพราะว่า
วันนี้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 
จะจะรักลูกตัวเองมากกว่านะครับ สอนแต่ลูกตัวเอง <laughs> คนอื่นไม่ค่อยสอนจิ๊กซอว์เป็นไงอาจารย์
ธรรมดาเลยเว้ย
วันนี้ที่เด็ดเนาะครับเนาะ
ฮะ วันนี้เยี่ยมวันนี้เยี่ยมซ้อมดี
วันนี้ครับนี่อาจารย์ไทยแลนด์คือยอดมวยอีกคนหนึ่งครับไปอยู่ต่างประเทศ
ซ้อมดีซ้อมดี
ขอให้เดือนละแสนกว่านะครับกลับบ้านเลย
ยูโนวันฉลอง วันฉลองติงตองยูโน
จิงจอง yeah
Yeah.
เยอะไอ้โย โน่ yes yes
Loco loco จิงจอง
yeah
You know
crazy
yes
yeah
เฮ้ยว่าคนเป็นบ้าเสียเป็นฝรั่งว่าคนเป็นบ้าครับอาจารย์ได้พอข้างในครับ
เอาจะไป
เอาเขาพัดเอาแว่นมึงเขาของเดนี่ เอา โทษนะครับไอ้แว่นโคราช แว่นโคราชได้ต่อยไหมครับวันนี้
พี่เลี้ยงกี่คนครับเนี่ย
สามคนค่ะ
สามคนสามคน ไอ้แว่น แว่นถามคนผมดู
โอ้
แว่น
มันยังไม่ครบ
ไม่คือคือแว่นโคราชต่อยคู่ไหน คู่หกเหรอ
อย่าทะลึ่งดิ
ไม่ แว่นโคราช
รอไหม เอาไหม ฮะ เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยว
ไม่ถามมันนึกมันได้ตีใช่ว่าแว่นโคราชนะ
ตี ตีไอ้โต้งไอ้โต้งมัน
แว่น
ใช่ครับ
หาปากใส่เดียว
เหลืออีกเท่าไหร่ครับ
แว่น หาปากใส่เดียว แว่น นี่ครับผมแว่นโคราชจะดูรูปตัวเองนะครับแว่น แว่นหารูปตัวเองด้วย เวทีมวยรังสิตนะครับเนี่ย เฮ้ยเอ ภูมิใจไทยมองมองหาวันฉลองมีไหม โอ้วีระชัยก็ยังมายืนอยู่นี่หมดเลยโอ้ยไม่วีระชัยเว้ยอันพันพยัคฆ์ ปืนกล ปืนกลเล็กนครศรีแพ้วันฉลองมากินเดิมพันมาน่ะต่อสิบเอ็ดแปดแปดแสนน่ะ เออเก่งกัน มีวันฉลองไหมอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ เอาเขาเอามาตีที่หนังนี่ครับ โอ้ย ไม่มีวันฉลองเลย ผมมีกับว่าเป็นยัง วิไลชัยก็มีเลยนี่อู้ ตาย
คือบอมคือบอมไม่เด็ดเด็ดเด็ดฟังคง
อู้ นี่คือแชมป์คนนึงที่ผมชิงแชมป์ร้อยสิบสองได้นะครับเนี่ยผมชนะซุปเปอร์น้อยนะครับซอวราพล
ไอ้
วันฉลองเตะรอบเป้ามาแล้วนะครับชิงแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์
ไอ้ ไอ้ ไอ้คือบอมไม่เด็ดคือบอมไม่เด็ดฟังฟังคงนะวะ
เดี๋ยวฟังวงเมื่อขี่กระเตือกเนาะ
อ๋อเคยออกอยู่เด้อเคยออกอยู่เด้อ
บ่มีเลยบ่เห็นวันฉลองครับ นี่เด้กรรมการครับนี่คือกรรมการ กรรมการที่ห้ามมวยทุกวันนี้ แสนเก่งนะครับกีฬาสปอร์ตมวยกาฬสินธุ์บ้านผมแหละ ภูมิเราจังหวัดกาฬสินธุ์
อยากเจอบ่อยากเจอเก่งเก่งกลางบ่อยากเจอบ่
ไอ้แว่นโคราชมึงดูรูปมึงดูรูปมึงที่มีไหม แว่นโคราชอ๋อมียันข้างในเหรอครับ โอ้มีหอดข้างในตัวนี้ ใครล่ะแสงมณีตัวนี้ไหม โอ้แสงมณีนี่ว่า ไอ้หนูตัวน้อยๆร้อยปอนด์ไอ้ นี่ครับเก่งตั้งแต่เด็กครับสิบ ขวบก็เติมพันเป็นล้านครับคือแสงมณี นี่ก็เคยแพ้วันฉลองครับศิลาฤทธิ์นะครับแพ้วันฉลองเตะมาแล้ว โอ้ยนี่ยอดมวยนะครับนี่ล่าสุดเลยนะครับผมแพ้วันฉลองมานะครับนะสองทีเลยเออมีแต่คนแพ้วันฉลองเลย เออ แพรวพราวก็หลายๆคนนะครับ มันมันใส่บักนี้เด้ นำมึงสู้หลังดีดแค่คำมึงอะไรตัวนี้เป็นนักมวยที่กวนตั้งแต่เด็กนะครับผม นะครับ แสงสถานเอ้ยแสงมณีนะครับนี่แสงมณีนะครับเป็นนักมวยที่เก่งแต่สมัยเด็กนะนี่ครับ สมัยเขาสิบปีเขาเดิมพันเป็นหลายล้านนะครับเนี่ยถือว่าสุดยอดของเขานะคือแสงมณี หน้าดีดแค่คำน้องเจ้า ไล่ไปไล่มา ไล่ไปไล่มาได้ต่อยกับผมแทบทุกคนครับ ผมมาดูในรูปแล้วผมก็หมั่นเขี้ยวนะมาดูใกล้ครับตากล้อง เนี่ยเบิ่ง นี่ละผมเสียแชมป์ร้อยสิบแปดปอนด์ช่องเจ็ดสีนะก่อนโควิดนะครับช่วงโควิดเอาซะผมคนด่าผมเยอะนะผมผมแพ้ เนี่ย หมัดที่นี่ เข้าตำเนื้อก็ได้ได้ สวกตำก็ได้ได้ซื่อสัตย์เนี่ยไม่ได้ย่านนี่แหละ
กับหลังมัดมัดมัดกับหลังเนี่ย
นี่กลัวคุณนะครับนะ เจ้าเป็นนักมวยที่กวนตั้งแต่เด็กนะครับผม นะครับ แสงสถานเอ้ยแสงมณีนะครับสวัสดีครับผมอันนี้ชื่อต่อยมวยชื่ออะไรครับ
ไอ สวัสดีครับชื่อกัปตันทีมสีไทยแลนด์ครับ
กัปตันทีมนะสิทธิ์ไทยแลนด์
ครับ
หรือว่าไอออโต้มวยไทย
ครับ
เป็นยังไงครับผมตอนนี้ชนะไหมฟอร์มหลังๆ
ฟอร์มสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุด
ชนะครับ
ชนะนะครับนะ
ที่ส่องแสงครับ
แล้วก็ไฟต์ต่อไปก็มีโปรแกรมไหมครับ
ยังไม่มีครับตอนนี้ติดมวยชกมวยสากล
ครับ ติดมวยรอบบ่ ฮะมวยสากล
เอ้ยไม่ใช่มวยไทยสมัครเล่นครับ
มวยไทยสมัครเล่นของโรงเรียนบ่
ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
โอ้สุดยอดนะครับนี่ลูกอาจารย์ไทยแลนด์นะครับ
กองทัพบกครับ
บักลาบักลาสี่คนเป็นไป
ยังครับ
ท่านสี่บ่ เปิดจุกไปเดี๋ยวไอ้ไพ่เปิดจุก
ยังครับบอครับ
เออเดี๋ยวไพ่เปิดอยากไม่อยากเปิดบ่
บอ
เอาดีๆลูกผู้ชาย
อีหลีครับ
เคยเคยเปิดจุกไป
ยังครับ
สาบาน
ครับผม
เออฉันได้เปิด
ยังครับ
ฉันได้เปิดซิ่งอยู่ห้อง
ครับ
เดี๋ยวไอ้พาไปเด้อ <laughs> ไปว่ามีแห้งเด้อมันมีแห้งเด้อ เออไปวะเออผมจะพาลูกอาจารย์ไทยแลนด์ไปเปิดจุกนะครับเออไอ้แว่นไอ้แว่นมันยังพาลูกมันไปเปิดจุกแล้วครับ <laughs> รายการว่าไอ้บอกแฝดบ่ฮะไอ้บอกแฝดวันเปิดจุกกันเด้
บอครับ
ได้พาไปเด้อ เปิดเป็นบ้าวเลยเด้อเนาะเห็นตั้งแต่หัวทองมาแข่งเนาะตั้งแต่น้อยๆเนาะ
ครับ
สวัสดีครับผมนี่เจอไม่ได้รู้ว่ากี่ปีก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่หลองครับ โอ้ยสาธุครับพี่
โอ้เจอตั้งแต่สมัยวิกหลังกสีนะครับนี่ก็นักข่าวที่ ภาคมวยดีมากนะครับ
วันนี้มาเชียร์แสงมณีเหรอครับ
มาเชียร์ภูมิใจไทยนะครับผม
<laughs>
ตั้งแต่สมัยพี่กิ๊ฟอลิสาตั้งแต่เราอยู่วิกหลังกสีเลยนะครับเป็นนักข่าวมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ่า ที่อัดคลิปพี่พี่
อู้น่าจะ สิบกว่าปีมั้งครับ
ตามพี่ป๋องเข้าสนามมวยกับพี่กิฟตั้งแต่ปีห้าสี่อะพี่
ยี่สิบ ห้าสี่นะสมัยนั้นก็ยัง
แต่ผมก็มามาหายหายนะมาแล้วก็ออกไปแล้วกลับเข้ามา
ครับ อืมตอนนี้โทษนะครับมีเมียกี่คนแล้วครับ
ตอนนี้เหรอครับ
หนึ่งสองสามนะครับผมยังไม่รู้จักชื่อเลยครับผมอันนี้ก็คือออสเชโอนะครับ
ยังยังเลยครับ ครับออสเคโอครับไม่ใช่เอกชุมพรครับ
เอกชุมพรนะครับผมฝากคิดถึงออสเชโอด้วยฝากคิดถึงทุกคนด้วยนะครับนักข่าวคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับเวลาเห็นหน้ากัน
ครับผม อ่า พี่ก็ทันยุคเอ่อมวยดีทีสปอร์ต
ครับสมัยนั้นครับ
พี่ป๋องพี่กิฟต์แล้วก็เอกก็มาแทรกๆครับ
ใช่พี่กิฟต์นี่ก็สุดยอดนะพี่กิฟต์คิดถึงแกอยู่ ครับผมขอบคุณครับผม
เอาแค่นี้เหรอครับพี่
ขอบคุณครับพี่หนุ่ยนาโน
เอกชุมพร
เอกชุมพรครับผมนะ
สวัสดีครับพี่หลอง
เจอเซียนมวยชื่อดังครับผมสวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
นี่ก็คือหนึ่งชัยวัฒน์นะครับชอบอัดฉีดสูงสุดเท่าไหร่ครับพี่หนึ่งครับเคยอัดฉีดนักมวยสูงสุด
ที่ได้เหรอครับ
ครับที่ได้แล้วก็
ห้าแสนห้าแสนหลายคนครับ
ห้าแสนหลายคนใช่ไหมครับ
แก่นอุบล
เป็นเป็นรองเท่าไหร่ครับ
แก่นอุบลก็เป็นรองไม่เยอะครับตอนนั้นแก่นอุบลเสียบขาด
อ๋อ ครับ อืมเฉียบขาดครับผม
แล้วก็อะไรวะ
พี่หนึ่งชัยวัฒน์นี่เป็น
เพชรพนัสเพชรพนัสห้าแสน
เทพนาถเป็นเป็นคนตอนแรกผมนึกว่าคนใต้นะครับตอนแรก
คนอีสานคนอุบลครับคนอุบล
คนอีสานอืมนี่ครับเป็นวัยรุ่นที่รวยมากในตอนนี้ครับและพี่หนึ่งชัยวัฒน์ก็ได้ดีบอกว่าจะโอนให้มันฉลองยืมสักสองหมื่น <laughs> ขอบคุณครับพี่หนึ่งชัยวัฒน์คร
ไปคัรับ
บครับผม ก็มาเจอนะครับผมเจอนักข่าวที่อยู่กับวงการมวยมานานก็คือพี่ติ๊กตระกูลมวยนะครับผม
ครับผม
ก็เป็นคนน่ารักนะครับอัธยาศัยสุดยอดมากนะครับเวลาผมไลฟ์สดส่งดาวให้ผมเพียบเลยนะครับส่งดอกไม้แต่ผมไม่รู้เอาที่ไหนแต่ก็ขอบคุณพี่ติ๊กนะครับแล้วก็ภาคมวยดี
เออ
ครับแล้วก็เป็นประตูแต่ช่วงนี้ก็เป็นกระแสข่าวอยู่ให้กำลังใจพี่ติ๊ก
เออ โอ้ขอบคุณมากน้องชายขอบคุณมากครับผม
ครับ ให้กำลังใจพี่ติ๊กครับ
ช่วงนี้ทำถุงมือพี่ติ๊ก
ผมมืออาร์
ทำถุงมือ
จีอาร์ จี
อาจี
ถุงมืออะไรนะ
อาร์ จี นี่ต้องแบบนี้
ถุงมืออาร์จีนะครับ
พีเตอร์พีเตอร์ต้องแบบนี้ อาร์ จี
โอ้อา
อาจี
อ่า อาร์จี
อาจี
อา
อ่
ครับผม
จี
เดี๋ยวผมก็ได้ถุงมือใหม่จากพี่ติ๊กสักคู่
า ได้เดี๋ยวได้เห็นว่าจะลองใส่
มีมีมีอันเก่าไหมมีอันเก่า
นี่ไม่ระดับวันฉลองต้องใส่ใหม่
ของมือสอง ครับนี่ขอบคุณพี่ติ๊กเลยถ้าคนใดอยากได้ถุงมือโกนะครับต้องทักไปหาพี่ติ๊กตระกูลมวย
อ่าต้องใส่ใหม่ จัดไป
ถุงมือ
ฝากด้วยนะครับ
นี่ถ้าจะให้พี่หลองซื้อผ่านก็ได้นะเพราะถ้าให้พี่หลองซื้อนี่มีส่วนลดให้ด้วย
อาจี
เป็นยังไงล่ะ
บอกบอกบอกพี่หลองแนะนำมาหรือว่ามาจากคลิปนี้เลยเดี๋ยวลดให้
ซื้อซื้อเลยนะครับผมต้องซื้อแต่ตอนนี้พี่ติ๊กนี่
อ่า
พี่ติ๊บพี่ติ๊บพี่ติ๊บ
รอรอ แม็กติ๊กตะคุมมวย
เออพูดให้ถูกหน่อยชื่อ
กูก็พูดไม่ค่อยซัดเลยขอบคุณครับพี่ติ๊กครับ
ขอบคุณครับพี่อ๋อง
อ่า
ครับ
ตอนนี้ยังทำปลาร้าอยู่ป่ะเนี่ย
พี่เข้าใจว่าทุกคนรู้หมด
ยังมีปลาร้า
เจอนักมวยบ้าที่สุดในประเทศไทยครับสวัสดีเพื่อนครับ
เออ
สวัสดีครับผมอันนี้ชื่อต่อยมวยชื่ออะไรครับผมขวัญศึกนะครับผม
สวัสดีครับ
แหวนเพชรแหวนศึกนะครับผมเป็นไงสบายดีมวยชนะบ่อยนะเนี่ยช่วงนี้
โอ้ สบายดีวัน
โอ้สุดยอดสุดยอดครับก็คือครับผมแล้วก็คือขวัญเพชร ขวัญเพชรเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายนะครับอาจจะบ้าหน่อยแต่ตอนนี้อันนี้หนวดปลอมหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยสัตว์เลย
ไอ้หนวดจริงนี่หว่า ตอนนี้มีเมียกี่คนครับเห็นเห็นเห็นหน้าตาแบบนี้นะเมียมันเมียมันสวยนะแต่ละคน
อ๋อ
เอาย้อนยุคกับวันฉลองสักหน่อยได้ไหมครับ
อุ้ย
อย่าใกล้กูแล้วกูจุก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 
ได้อยู่
เพื่อนครับก็ไล่ๆกันครับผมตอนนี้เคยเป็นแชมป์อะไรบ้างครับ
แชมป์ลุมพินีครับ
แชมป์ลุมพินี จับฉลากได้หรือเปล่าครับ ชนะใครจำได้ไหมร้อยอะไร
เมทีเมทีร้อยสิบแปด
เมทีร้อยสิบแปดแล้วก็เป็นแชมป์อะไรอีกไหมครับพาบ้า
แชมป์นม
แชมป์พาบ้านะครับเริ่มบ้าแล้ว ตอนนี้ยังซ้อมอยู่ไหนนะค่าย
น้อยเสียงเมือง
ที่ไหนนะ
น้อยเสียงเมือง
หนุ่ยสีสีโมง ยังมีคนจ้างอยู่เลยเนี่ย น่ารักครับเพื่อนผมโอเคครับผมขอบคุณครับขวัญขวัญเพชรนะครับผมตอนนี้ก็
โอเคเพื่อน
จะไอสอนมวยด้วยอยากย้อนยุคอยู่
อยาก
เอากับไอหยกเพชรได้ไหมมันท้ามันฉลองมาที่หมายในตอนนี้
ยกเพชรไหน
หยกเพชรเพชร
ลูกน้ำไผ่
เออ
มาดิ
เออ
ยกเพชรมาดิ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเตะเราร้องเลย นี่มาทีไรก็เจอแม่เนี่ยตั้งแต่รุ่นสมัยไหนครับเนี่ย
เออ
ถ้าใครเป็นนักมวยหรือว่าเป็นเกี่ยวกับวงการมวยจะรู้จักคนนี้อยู่ยังมีชีวิตอยู่ครับยังแข็งแรง คุณแม่ครับนี่เพื่อนเนี่ย เสียงแกนี่จะดังไปยันโน่นเลยครับใครก็แล้วแต่ได้ยินเสียงแกจำได้หมด อย่าให้ตะโกนนะอย่าให้ตะโกนนะอย่าให้กระตุก
เอาอันนี้ไปทีสิ
อะไรนะแม่
หวานเก็บไปที
อย่าไป อย่าไปเตะไม่เดี๋ยวละมันสิเจ็บขาก่อน อย่าไปเศร้าเตะใส่ไม่เดี๋ยวมันสิเจ็บขา เร็ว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 เย้ เตะเตะ เตะ ขวางหน้าขวางหน้า เย้ เอ้ขวางหน้าขวางหน้า เย้ เอ้ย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  เย้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยอีอาอีอีอีเย้ เย้ เร็ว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 เอ้ย กันขวา เอ้ย กันขวากันขวาดิเอ้ยเอ้ย อีอีอี เอ้ยกันขวา กันขวา เอ้ยกันขวากันขวา ไอ้ ไอ้ กันขวา ซ้ายซ้าย ซ้าย ตี กันขวา ไอ้ ก็ถือว่าน้องต่อยดีนะครับวันนี้ก็
ต่อยไปต่อยมามันทนไม่ได้ต่อยไปต่อยมามันทนไม่ได้
แต่จังหวะจังหวะยกสองเราก็เมาแต่คือว่าจังหวะเราเราไปก้มด้วย
ครับ
มันมีมันมีที่ว่าเองไปก้มเขาก็ยัดไส้เขาได้ส่งเองไปก้มเกิน
อืมใช่
ที่บอกให้ขวางหน้าตอนอยู่ข้างก็ถือว่าต่อยดีแล้วก็ชื่นชมกรรมการชุด ช่องนี้เลยนะครับเพราะถือว่าตัดสินดีครับแบบ
กรรมการเวทีรังสิต
ครับถือว่าตัดสินให้เครดิตดีครับ
ครับแล้วลูกพี่เสี่ยแขกโทรมาว่าไงบ้างครับ
ลูกพี่บอกว่าต่อยดีแล้วก็ให้กำลังใจน้องสู้ต่อไป
ครับ
แล้วก็ลูกพี่ก็ฝากไปขอบคุณกรรมการด้วยครับ
ก็ถือว่าโอเคเนาะก็ต้องเสมอก็ต้องให้เครดิตกรรมการเขา
โอเคเอาใหม่หยุดหยุดไปนานด้วยครับ
ครับผมแล้วน้องก็หยุดไปสี่ห้าเดือนก็
ครับ เกือบเสียเงินครับ
มีผลอยู่นะ
ไปเอาละแว่น
ผลประกอบการเป็นไงพี่หลองอ่ะ
ไปประกอบการเสียสามคู่ครับ หมดดาก
แฮตทริกเลยอ่ะ
แอติครับ
โอ้โห
ครับผม
มุมมองของพี่หลองนะครับ
ก็มั่นใจอยู่ครับแต่ก็ชื่นชมกรรมการครับเขาก็ตัดสินดีให้เครดิตกรรมการและลูกพี่ก็ฝากขอบคุณกรรมการด้วยแบบว่าชื่นชมตัดสินได้ดี
อ๋อครับแต่แต่ว่าฉลองดูเหมือนจะมั่นใจมากเป็นพิเศษเลย
ครับผม ก็ก็มั่นใจอยู่ครับ
หมดยกสุดท้ายนะ
หมดยกท้ายก็ต่างแต่คือว่ายกห้าเราก็ไม่ได้ออก
คือคือคือทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นเพราะเพราะว่าน้องน้องเขาไล่ไล่อะไรบ้าง
ก็ถือว่า ยกนั้นมาได้ได้ได้ยำคืนไหมไล่ไล่ต่อยหมัดได้อะไรอย่างนี้ครับ
อ่าเขาก็รับหมัดเหมือนกันนะเขาก็ยืนรับหมัดเราอยู่ชุด
อ๋อได้ได้ได้ยำคืน
ไล่
เออ
หนึ่ง
แบบว่าคือว่าเราได้ลูกแบบว่าเดินอัดอย่างนี้ไหมครับ
เออเออ ยกยกสี่ใช่ไหม
ครับ
ที่พูดถึงอะยกสี่นะไอ้ที่ที่ได้ได้ยำเขาอ่ะ
อ่าช่วง ช่วงยกสามแล้วก็ยกสี่ยกสามใช่ครับยก
อ๋อยกสามเลยยกสามเหรอ
คือว่าได้ลูกเดินลูกต่อยหมัดอะไรนี่ครับผมก็ เราก็อาจจะเมาตอนแรกๆครับ
ยกสองยกสองคือพูดง่ายๆว่า
โดนศอกก้นเตี้ย
ได้คนละยกอ่ะอ่ะ
ครับ
ก็ขอชื่นชมนะครับพี่ก็ฝาก
เออ อ่า เอาละครับนี่คือวันฉลองนะครับผมยอดมวยเลยนะครับยอดมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์
ฝากมาขอบคุณ ตัดสินดี สวัสดีครับเฮียนี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่เฮียตีสุดยอดครับทีเด็ดเก้าเก้าผมก็ยังไม่ไปเลย วงการมวยถ้าไม่มีคนนี้นะครับสร้างสีสันกับวงการมวยนี่ เป็นไปไม่ได้ ขอให้เฮียสุขภาพแข็งแรงอยู่วงการมวยนานๆ
ครับ ก็
ครับ
ทุกวันนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ ไม่มีที่ยืน
ทำไมครับผม
ไม่มีที่ยืน
ผมอยู่ข้างเฮียกันแล้วกันครับเฮียสุดยอด
ฮะ ไม่มีที่ยืนครับ
เฮียโคตรสุดยอด นี่ครับคือเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าครับผมบรรยากาศในวันนี้ครับ
เอาเลยเลยเดี๋ยวผมนั่งเนี่ย
มวยก็เสียครับไปแว่นกลับบ้านเฮา
ไปเพื่อนไป
เบื่อชิบหายเลย
ไปครับเรือโตครับเลย
บ่ไปขึ้นแท็กซี่บ่ รถบ่เป็นรถกูไปขึ้นแท็กซี่
ไป